ที่นักเรียนนายตำรวจรุ่นที่ เจ็ดสิบแปด เนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายตำรวจครับ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา ที่นักเรียนนายตำรวจรุ่นที่ เจ็ดสิบแปด ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจนมาถึงวันนี้ ที่ที่สำเร็จการศึกษา และประดับยศเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรี ซึ่งเต็มไปด้วย
เพลงดนตรีมีแทนฤดีสัมพันธ์ สิ่งคืนชื่นชมให้รงก็สิ้น ไป หมดสิ้นสุขใจหาเอ่ย
ตัวแทนชั้นปีที่สาม สอง และหนึ่ง